สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยคนนี้ครับน้องใบเตยณัฐิมากรุบแก้วซึ่งเธอไปเล่นให้กับทางนิวไทเปซิตี้ในวอลเลย์บอลลีกไต้หวันซึ่งผลงานของทีมจริงๆภาพรวมเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วนะครับสามารถเอาชนะ แชมป์เก่าอย่างคิงเวลไทเปได้หลายนัดอยู่คือเขาแข่งกันหลายรอบดังนั้นอาจจะมีบางนัดที่เล่นดีบ้างบางนัดที่อาจจะเล่นไม่ดีบ้างแล้วคือเอาจริงเลยเนี่ยสภาพรวมของทางนิวไทเปไม่ถึงกับว่าเป็นทีมแข็งนะครับก็อารมณ์ประมาณว่ามันก็สู้กันแล้วไต้หวันเขาก็มี floor defense ที่ดีใบเตยเนี่ยบางนัดก็เล่นดีนะครับเปอร์เซ็นต์การตบสูงบางนัดก็อาจจะเล่นไม่ดีบางนัดก็รับเสิร์ฟดีรับเสิร์ฟไม่ดีเช่นเดียวกับทางตัวต่างชาติอีกคนหนึ่งก็คือมิคุอิโซกาอินะครับก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าก็ด้วยความที่มันเป็นประสบการณ์ในการเล่นต่างประเทศนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าทำดีๆก็อาจจะได้ติดทีมชาติก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะหวังยากสักนิดนึงซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ติดทีมชาติแต่ถ้าเกิดว่าได้ไปเล่นต่างประเทศเนี่ยมันก็มีความมั่นคงแล้วน้องก็ดูแล้ว ก็คือมีความสบายใจมากขึ้นไม่ได้มาเครียดหรือว่าอะไรจะต้องติดทีมชาติหรือไม่การไปเล่นต่างประเทศมันก็กำไรอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าช่วงไหนฟอร์มดีหรืออะไรเนี่ยก็ดีไปแต่ว่าเราเท่าที่เนี่ยน้องทำตั้งใจเล่นเต็มที่ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็มีขอโทษนะครับก็ยังมีนะครับที่ คือจริงๆผมสังเกตมาประมาณสัก1สัปดาห์นึงแล้วแหละว่าจะมีเกรียนนะครับอยู่ๆก็มาโพสต์ว่าเรื่องของใบเตยคือจริงๆถ้าน้องเป็นตัวหลัก แล้วเล่นได้ประมาณนี้มันก็น่าว่านะครับว่าโอ้ยเป็นตัวหลักทีมชาติแต่ทำไมเล่นได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะต้องตัดใบเตยออกจากเรื่องของการเข้าแคมป์ทีมชาติได้แล้วว่ามันค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าน้องใบเตยเขาตั้งใจเต็มที่พยายามไปให้ถึงจุดหมายของตัวเองเขาก็ตั้งใจเล่นไม่มีนักกีฬาคนไหนไม่ตั้งใจเล่นนะครับแต่อยู่ๆก็มาโดนว่าอย่างนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าหากเป็นตัวความหวังเลยเล่นประมาณนี้ คุณอาจจะวิจารณ์แต่ก็ควรจะมีวิจารณญาณเหมือนน้องเนี่ยไปอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็ไปเล่นก็อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงแล้วด้วยซ้ำนะครับไม่มีอะไรเลยแล้วนานๆจะพูดสักทีซึ่งผมก็ดูน้องอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ดูนะครับตามดูแต่ว่า ด้วยความที่น้องเนี่ยเหมือนหลุดวงโคจรไปแล้วก็ตามดูอยู่ห่างๆถ้าเกิดดีก็ดีดีก็ดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจนี่แหละครับผมน้องอยู่แบบ แบบในที่ของน้องแล้วก็ยังมีอุตส่าห์มีคนมาว่าแล้วก็ว่าแรงด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่า ตัวนักกีฬาเนี่ยลงไปตั้งใจเต็มที่ไม่ใช่ว่าใบเตยคนเดียวที่เล่นไม่ดีนะครับคนอื่นก็เล่นไม่ดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนัดที่เล่นไม่ดีเลยบางนัดน้องก็เล่นดีด้วยซ้ำคำต่อว่าอะไรต่างๆถ้ามันมีวิจารณญาณก็คงไม่มีใครว่าอะไรนะครับแบบว่าให้เหตุผลดีๆแต่อยู่มาด่าสาดเสียเทเสียคนมีพ่อมีแม่นะครับแล้วก็ ไม่มีใครอยากจะเสียหายจากเรื่องแบบนี้ก็อยากจะมันแน่นอนนะครับว่าเขาก็อยากจะได้เหตุผลดีๆถ้าอยากจะให้พัฒนาตัวเองแล้วก็มาว่าอย่างเงี้ยอยู่ก็มาว่ากันให้เสียหายโดยที่ไม่รู้จักกันแน่นอนว่าเพจในกลุ่มดีกลุ่มดังกลุ่มเดิม <laughs> ที่มักมีเรื่องตลอดเพราะว่ามีเกียนอยู่ในนั้นรวมกันเยอะนะครับก็มาว่าน้อง เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 คนในนั้นที่มักจะหาเรื่องว่าน้อง คือถ้าให้มองในแง่ดีว่าก็อาจจะเป็นคนที่ตามลุ้นใบเตยอยู่ตามลุ้นใบเตยว่าอยากจะให้ทำผลงานได้ดีประมาณนี้แต่น้องก็พยายามตั้งใจเต็มที่แล้วเจอทีมระดับแชมป์นะครับก็คือ King Whale ไทเปบางนัดก็ชนะบางนัดก็แพ้แล้วเขาเจอกัน2วันติดนะครับในบางครั้งเนี่ยดังนั้นมันจะเป็นการแก้เกมกันแล้วก็นัดก่อนอันนี้เขาก็ชนะ King Whale ไทเปมาใบเตยก็เล่นได้ดีอยู่แต่ว่าพออีกนัดหนึ่งเนี่ยมันก็มีการแก้เกมก็ลำบากนะครับบางทีก็แพ้อย่าง Earth Power หรือ Thai Power เนี่ยบางทีทีมไทนิวไทเปซิตี้ก็แพ้เช่นกันแต่แน่นอนนะครับว่าหวังดีก็หวังดีไปแล้วแพ้หรือเล่นไม่ดีเล่นไม่ได้ดั่งใจมาใส่อารมณ์อย่างนี้นะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะช่วยน้องจริงเนี่ยก็ลองวิเคราะห์เป็น skill ไปว่าแบบนี้มันไม่ดียังไงหรือว่าอะไรไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีโค้ชคอยเตือนอยู่แล้วแหละว่าต้องเล่นยังไง หลังจากที่โดนโพสต์ว่าเสียหายขนาดนี้นะครับตัวใบเตยก็มาโพสต์เลยมาโพสต์ตอบเลยนะครับ เขาก็บอกว่าวันนี้ก็เล่นแย่จริงๆแหละค่ะแต่ว่าเห็นลงรูปเตยแล้วแคปชั่นแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะถ้าเป็นไปได้กรุณาเอาเฟซจริงมาทักหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ยังต่อนะครับจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าตัวก็เลยมาคอมเมนต์ต่อว่าตอนนี้ยังไม่มีคนทักมานะคะแค่อยากตักเตือนเรื่องการโพสต์หรือการคอมเมนต์ที่เกินขอบเขตของการวิจารณ์อยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบทั่วกันว่ากรุณาโพสต์หรือคอมเมนต์ให้เกียรตินักกีฬากันหน่อยไม่ใช่เฉพาะเตยติได้แต่เห็นสมควรว่าไม่ใช่การดูถูกและไม่ใช่คำหยาบคายต้องแยกให้ออกด้วยนะครับพวกเกรียนวอลเลย์บอลเนี่ยบางทีเห็นด่าเขาอย่างนี้ก็บอกว่าอุ้ยเป็นการติวิจารณ์ เขาก็บอกว่าถ้าหากจะแย้งว่านี่เป็นกลุ่มวอลเลย์บอลเป็นเรื่องปกติของการวิจารณ์เตยมีสิทธิ์อะไรให้ทุกคนเลิกวิจารณ์นั่นแหละค่ะเพราะคนส่วนใหญ่เห็นการดูถูกนักกีฬาเป็นเรื่องปกติกันไปแล้วเลยอาจจะมองว่าเรื่องนี้ไม่ผิดถ้าโลกนี้แรงผลักดันขับเคลื่อนด้วยแรงด่าหรือการใช้ถ้อยคำหยาบคายก็ให้ลองโดนแบบเดียวกันดูค่ะเผื่อจะเป็นแรงผลักดันให้คุณพี่ได้บ้าง <laughs> ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนในกลุ่มนี้นะคะแต่กลุ่มนี้เปิดสาธารณะและขึ้นฟีดเสมอเห็นโพสต์ที่แย่ๆบ่อยมากสำหรับตัวเตยไม่ขออะไรมากขอแค่ให้เกียรตินักกีฬาทั้งทีมไม่ใช่ทีมชาติทั้งชายหญิงไม่คิดแต่เพียงเป็นแค่เรื่องสนุกขำขันนะคะคนพิมพ์ไม่จำคนอื่นคนอ่านไม่ลืมแล้วก็ให้เลิกเรียกว่าโคกะเมืองไทยได้แล้วนะคะ คือปัญหาที่ผมเห็นประจำเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มเกรียนเนี่ยเขามักจะอ้างว่าเอ้ยนี่เป็นการวิจารณ์นะนี่เป็นการติเพื่อก่อแต่ว่า คำว่าอุบาทนี่มันไม่ใช่การติเพื่อก่อแน่นอนหรือการขึ้นไอ้ขึ้นอีหรือการด่าจิกหัวหรืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่การวิจารณ์อย่างมีวิจารณญาณแน่ๆก็ต้องแยกให้ออกก่อนเลยว่าการด่าหรือการทำให้คนเสียหายกับการวิจารณ์เนี่ยมันต่างกันนะครับต่างกันมากด้วย ถามว่าไปดูสถิติแล้วแย่ไหมก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าของเนี้ยมันอยู่ที่ระบบทีมโดยรวมมีแพ้บ้างชนะบ้างไม่ใช่แค่ใบเตยคนเดียวที่เล่นไม่ออกก็จะมีเพื่อนที่เล่นไม่ออกเช่นกัน ในนัดไหนที่ชนะก็จะมีใบเตยที่เล่นดีแล้วก็เพื่อนก็เล่นดีเช่นกันประมาณนี้นะครับดังนั้น นัดที่คุณเห็นใบเตยเล่นดีแล้วคุณไม่พูดอะไรปล่อยผ่านก็อาจจะมีแซะๆบ้างก็ไม่มีอะไรแต่นัดไหนที่เล่นไม่ดีปุ๊บแหมถือโอกาสว่าทันทีแต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเจ้าของโพสต์เนี่ยลบไปแล้วนะครับเพราะอาจจะกลัวก็ได้จริงๆก็คือด้วยความที่พ่อแม่ใบเตยเขาทำงานในศาลนะครับก็เลยอาจจะกลัวเรื่องนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าใบเตยเนี่ยหลายคนบอกว่าโต้ตอบได้อย่างดูมีความคิดมากๆแล้วก็ใช้คำพูดดีก็นั่นแหละครับผมมันเป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับไม่รู้จักกันอยู่ๆมาด่ากันอย่างนี้ก็กระไรอยู่ก็ควรจะใช้คำให้ดีเพราะว่ามันเป็นการโจมตีกันในที่สาธารณะด้วยนะครับพื้นที่นี้ก็คือเป็นพื้นที่สาธารณะส่วนหนึ่งแล้วก็คำว่าโคกะนี่ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับจริงๆควรจะเลิกเรียกได้แล้วคือน้องอาจจะหน้าตาคล้ายแต่ว่าควรจะเลิกเรียกมันอาจจะเป็นการทำให้น้องกดดันก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ